สวัสดีครับคุณม่อน
เป็นไงดาวเมืองเขาบอกเสาร์อาทิตย์นี้รอดปลอดภัยจะรุนแรงจะแตกจะเลือดจะออกไหม
คืออย่างนี้อย่าไปกังวล
อืม
กันมากเกี่ยวกับเรื่องบ้านเมืองเพราะบ้านเมืองเราเนี่ยยังมีพระสยามเทวาธิราชมันปกครองอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะ
ขนาดนี้เป็นการสู้รบกันระหว่าง ทางสู้รบระหว่างทางความคิดกับคำพูด
ค่ะ
ในราศีเมถุนเพราะตอนนี้ดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัสอยู่ในราศีนั้นแล้วตอนนี้ดาวพฤหัสของดวงเมืองเนี่ยเป็นปราช ก็คุณภาพดาวถือว่าเสื่อม
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันถึงไม่ดี
อืมคือไม่มีดาวสงครามดาวอะไรใช่ไหมมีแต่ดาวคำพูดใช่ไหมคะ
ไม่มีก็คือมัน พูดกันไปพูดกันไปก็พูดกันมา
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าดูณขนาดนี้เนี่ยถ้าดูในตัว ในการลงทุนเนี่ยตอนนี้มันมีผู้จัดการ ที่ดูแล ขึ้นลง หุ้นตัวเนี้ยตามความพอใจนึกว่าไหนจะขึ้นก็ขึ้นนึกจะอะไร
ค่ะ ไปรู้อินไซต์เขาอีกนี่บอกให้ดูดาว
ดาวไม่มีอะไรตอนนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
<laughs> อ๋อดาวไม่เป็นไร รู้ insider จริงๆเลย ค่ะ
มันไม่มีอะไรมากมายหรอกก็คือ
ค่ะค่ะอาจารย์
สบายๆ เล่นกันไป
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะเสาร์อาทิตย์ก็คงสบายๆเนาะอาจารย์ไม่มีแบบ
สบายสบาย
ตกดาวอะไรนะ
อ๋อดาวตอนนี้ดาวยังไม่ตกตอนนี้ดาวมันจะขึ้น
ดาวอะไรขึ้นคะ <laughs> อย่าเพิ่งหัวเราะเวลาหมด
ดาวอะไรจะขึ้นน่ะเหรอ
ดาวอะไรจะขึ้น
ดาวเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวผมไปหาต่อกันแล้วกัน
อ๋อเดี๋ยวไปหาสสเดี๋ยวไปหากันวันอาทิตย์ก็แล้วกัน5 ถึง 6 โมงเย็น <laughs> อ่ะก็คือไม่มีปัญหาใช่ไหมสำหรับดวงเมืองตอนนี้อาจารย์
ไม่มีอะไรในกอไผ่
อืม ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ค่ะค่ะได้ค่ะอาจารย์
สบายใจได้
ค่ะอืม
ทุกคนก็กินอิ่มนอนหลับสบายใจ
ค่ะ
ยังวิ่งกันไปกังวลมากก็ปวดหัวมากอีก
ค่ะอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันวันเสาร์อาทิตย์นะอาจารย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ค่ะค่ะเนาะเอาแค่นี้เสาร์อาทิตย์เรานอนหลับสบายนะอาจารย์นะ
ได้ สบายสบาย
จ้ะอ่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ